สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บีอินยู เค นะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับบีอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะบีมากิน โอ้ยเมื่อย เคยยังล่ะ ตำถั่วแปะนะคะบีไม่รู้ว่าเขาเอ่นว่าถั่วแปะหรือเปล่า เห็นบ่ ประมาณนี้นะคะ กว่าสิได้กินค่ะทุกคนจ๋า นั่งแกะอยู่สละ เห็นปะ นั่งแกะค่ะทุกคน กว่าสิได้กิน เบิ่งพริก ตำพริกกระบแตก ยังเห็นเป็น เป็นเม็ดอยู่ นะคะบีก็สิมีกับแกล้มนะคะ วันนี้กับแกล้มของบีนะคะ ก็มี แซลมอนลวกค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะจ๊ะบีบ่อยากกินแบบเป็นสดๆมาไหนเนาะ เพราะว่ามัน ย่านท้องเสียเนาะ นะคะ มี ไก่นะคะ มันจะเป็นเนื้อไก่งวงแหละ เหลือมาจาก สองสามมื้อที่แล้วนะจ๊ะเนาะ นี่เอามาเป็นกับแกล้มกินนำกันเนาะ เพราะแบบ เพราะมันบ่บ่เขาหยังล่ะ มันบ่ยื้อมันเขาหยังล่ะ <laughs> ว่าบ่ถือว่าบ่ถือนะคะบีก็สิมีกินน้ำโค้กค่ะมื้อนี้ร้อนค่ะทุกคนจ๋าร้อนแฮง อืม เดี๋ยวมาเริ่มกินกันเลยนะคะหิวข้าวค่ะ เฮ็ดงานเมื่อย บ่แม่นเฮ็ดงานหรอกเฮ็ดงานบ้าน ตำถั่วแปะนะคะผู้ใดอยากกินก็มากินนำกันเด้อ เบิ่ง วันนี้ก็จะยิ้มหน้าบานนิดหน่อยนะคะ หัวแต่มีเวลากินข้าว นี่บีก็สิใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวบีก็สิใส่ กินคือเมี่ยงบ่ กินกินเหมือนเมี่ยงนะคะการก็จะเป็นเม็ดจังซี่บีตำแบบว่า ใส่เครื่องปรุงเหมือนตำตำบกฮุงตำอ่า ตำธรรมดาเลยค่ะทุกคนจ๋าปลาแดกปลาร้าใส่หมดนะจ๊ะก็สิมาใส่ตรงนี้กัน มื้อนี้กินผักนำเนาะ อืม อร่อยมาก คืออันยังล่ะ อ่ามะเขือเทศมะเขือเทศเชอรี่แบบเป็นหน่วยยาวๆหวานหวาน มากินด้วยกันนะคะ มากินเลยค่ะหน้าบานด้วยมื้อนี้เนาะ อืม เนื้อแซลมอนเอาไปลวกมันๆค่ะทุกคนจ๋า มันอืม มันตกลงไปใส่เนื้อแซลมอนบ่ มากินนำกันเด้อจ้า กินก่อนจะค่อยสิหาเรื่องเว้าเนาะ กรอบมาก อันนี้เนาะจ้ะทุกคนจ๋า เมื่ออาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วเนาะ บีอ่า book งานจ้ะว่าสิไปเฮ็ดงานเนาะ บัดทีนี้มาโดนยกเลิกงาน เป็นหยังที่แบบว่า เครียดหลาย เครียดหลายเครียดแรงเพราะว่า เอ่อโดนยกเลิกงานไปสองมื้อเนาะขาดทุนไปเกือบหมื่นค่ะทุกคนจ๋า เครียดแรงจะบอกว่านางบีเครียดหลาย ขอหักไปครึ่งหนึ่ง เพราะว่าคนที่ว่าว่ามายกเลิกงานเราอะเขา เขาจั่งใดล่ะเขามีปัญหากับทุกคนไหม บอกจั่งใดดี นางเหมือนเป็น ผู้จัดการอิหยังในเอ่อเป็น เป็นแชร์นะแชร์ร่วมที่แบบว่าเฮ็ดบริษัทที่ว่าไปเฮ็ดอยู่นะแต่ว่าเป็นแชร์ที่แบบ ที่บ่ได้ ที่บ่ได้ใหญ่โตอิหยังขนาดนั้นน่ะทุกคนจ๋าเป็นเป็นแบบว่า เป็นจั่งใดล่ะ เป็นแค่ ส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆเองอะค่ะ แล้วบัดทีนี้ บ่ค่อยถูกกับไอ้ทอมนำแหละ ก็เลยแบบจักอิหยังอยู่ซื่อก็โทรมาบอกว่าเออบ่ต้องการบีเด้ออาทิตย์นี้บ่ ยกเลิกบีไปสองมื้อ เอ้า อีนี่ก็แบบ บ่แม่นแค่บีเดะไอ้ทอมก็เครียดค่ะทุกคนจ๋าเพราะว่า เรามีมีงานอีกบริษัทหนึ่งที่แบบว่าเราสามารถไปเฮ็ดงานกันได้สองคนเนาะ ขาดทุนแบบว่า เกือบหมื่นนี่คือของบีผู้เดียวค่ะทุกคนจ๋าสองวันนี่คือขาดทุนไปเกือบหนึ่งหมื่นบาทเลยนะคะ เพราะว่ามื้อสองมื้อเนี่ยเราเฮ็ดบีถ้าบีไปเฮ็ดงานนี่บีได้เกือบว่าเป็นหมื่นเนาะจ้ะเนาะ เครียดหลายเครียดแรง อือกินก่อน ถึงคนสิแบบว่า สิเป็นแบบ เป็นหุ้นส่วนจักหน่อยหน่อยจั่งซี้ก็ มันบ่สมควรเนาะมันมันบ่สมควรเลยที่คุณจะมายกเลิกคนที่ว่า book งานแล้ว เพราะคุณแบบว่าบ่เข้าใจว่าคนที่ว่าเขาไปเฮ็ดงานเนี่ย คือจั่งใดล่ะ อยู่อังกฤษเนาะจ้ะไปเฮ็ดงานนี่ไปสิ book book มื้อไว้เดะสิแบบว่าเราสิการการันตีมื้อไว้ว่ามื้อนี้เราสิไปเฮ็ดงานของบริษัทนี้ มื้อนี้เราสิไปงานของเอ๊ยเฮ็ดงานของบริษัทนั้นจั่งซี้เนาะเราก็สิ book ไว้บัดทีนี้มันมาเสียเราเลยบัดนี้เอ้า ฉันก็ได้หยุดงานไปเลยสองมื้อ แบบเบื่อๆไปเลย เฮ็ดงานเราก็ได้เงิน มายกเลิกงานเราไอ้ทอมก็บ่พอใจค่ะ ไอ้ทอมนี่แบบ ไปแจ้งหัวหน้าบ่แม่นแจ้งเจ้าของบริษัทใหญ่เลยว่านี่นายผู้นี้มาเฮ็ดแบบนี้เด้อมันบ่แม่นเดะนี่นะ ถ้ารู้ว่าสิบ่เอาบีไปเฮ็ดงานอาทิตย์นี้ เราสองคนสิได้ไปเฮ็ดงานหม้องอื่นเพราะเราได้รายแบบว่าเราได้ รายได้หลายกว่านะ แม่นบ่ล่ะเพราะว่าถ้าบีกับไอ้ทอมไปเฮ็ดงานนำกันเราก็ได้มื้อหนึ่งเราก็แบบสองมื้อเนี่ยเราก็ปาไปเลยคิดไปเลยเท่าใดเท่าใดเนาะ แต่ว่าอันนี้คือไอ้ทอมต้องไปเฮ็ดงานคนเดียวเราก็ขาดทุนไปเป็นหมื่น หือเครียดอีหลีเครียดแรง เราสิบอกว่าอันผู้นั้นเนาะ ตอนที่บีเฮ็ดคลิปแรกๆจ้ะทุกคนจ๋าบีสิเฮ็ดคลิปแบบ มีซับไทยมีหยังนำคนนี้แหละค่ะที่แบบว่าเป็นต้นเหตุที่เฮ็ดให้บี อันบ่อยากเฮ็ด บ่อยากเฮ็ดซับอังกฤษนะเอ้ยไปเฮ็ดเว้าบีเว้าซับไทยหรือซับอังกฤษเมื่อกี้นี่ แล้วนางนี่แบบ มาแบบมาเฮ็ดปัญหามาแบบมีปัญหากับบีนะบ่ได้มีปัญหากับบีดอกแต่ว่า มักเข้ามาเบิ่งแล้วก็เอาไปเว้าแบบ เว้าในทางที่บ่ดีนะว่าเอ้าเป็นหยังคือทอมทอมคือเฮ็ดกับข้าวแบบนี้คือบ่จัดแบบนั้นคือบ่จัดแบบนี้แบบอื้อหือ บีก็เลยเออบล็อกทุกคน อืม บล็อกแล้วก็แบบ เลิกเฮ็ดซับเอ้ยเลิกเฮ็ดซับอังกฤษไปเลย อิหยังคือสิมาเฮ็ดอิหยังกับข้อยหลายปานนั้นนี่เนาะ แล้ว เออจะว่าจั่งใดดี นี่แหละค่ะเพื่อนร่วมงานก็เป็นจั่งซี้แหละเนาะ หาแต่แนวเดะหาแต่แนวเว้าหาแต่แนวเฮ็ดให้กันเว้ย ผู้หนึ่งก็อยากเฮ็ดงานเก็บเงินอีกผู้หนึ่งก็ คิดว่าเจ้าของเป็นใหญ่มั้ง <laughs> จ่มหลายขออภัยเด้อจ้ะทุกคนจ๋า เครียดอีหลี เนื้อแซลมอนยังนิ่มอยู่เลยค่ะ อืมอันนี้คือครั้งแรกที่บีกินถั่วแปะตำเนาะ เพราะว่า เอามาแต่เฮ็ดกับหม้องเฮ็ดงานหมู่บ้านเนี่ย แบบว่าทางเชฟเขาสั่งมาแล้วทีนี้ก็ อั่นทางบริษัทขนส่งเนี่ยส่งมาผิด แล้วบ่ยอมมาเอาคืน อ้ายทอมก็เลยเอาไปกินอยู่บ้านไป มื้ออื่นบ่ได้เฮ็ดงานก็ เอาไปกินเล่นเฮ็ดเฮ็ดคลิปเพราะว่าอยู่ไทยบ่มี อยู่ไทย อ้ายทอมเลาว่าเลาบ่เคยเห็นอยู่ไทยเนาะเลาก็ว่าเอาไปเฮ็ดกินอยู่อยู่บ้าน แต้มแต้มแต้มเอา แซ่บดีค่ะทุกคนจ๋ามื้อนี้อันนี้เป็นครั้งแรกที่บีเฮ็ดกินเนาะคือว่าแซ่บแซ่บอีหลี มันแบบรสชาติเป็นแบบมันๆมาจ้ะ มันๆกรอบๆ แต่ว่าทางอังกฤษเขาสินิยมแบบว่า อ่า ต้ม ต้มก่อนแล้วก็แกะออกแล้วก็กิน แต่ว่าบ้านบีเป็นอิหยังที่แบบว่า มักกินแบบแกะแล้วกินเล่น กินดิบๆ นั่งกินเล่นคือแบบของเล่นไปเลยจ้ะ มักไผมักมันเนาะ เราก็มักจั่งซี้ แซ่บแซ่บ แซลมอนลวกยังแซ่บอยู่เลย วิเอาแช่ช่องแข็งไว้เนาะจ้ะเนาะ ช่องฟรีซ แช่แบบแช่แข็งไว้เลย ยามอยากกินก็เอาออกมา ประมาณสอง สองสามชั่วโมงมันก็ อ่า เป็น กลับมาเป็นเนื้อปกติเนาะ เอา ตอนแรกกะว่าสิบ่ใส่มือเลย ผลสุดท้ายก็ได้ใส่มือคือเก่า ใส่มือแล้วแซ่บค่ะทุกคนจ๋า อืม กินนี่ก่อน คิดว่าโมโหหิวบ่ หิวข้าวแล้วพาลคิดฮอดเรื่องที่ว่าถูกยกเลิกงาน คือสิแม่นแท้ๆเลย ใส่นี่ก่อน อ๋อ น้ำคือฟงดีแท้ มาค่ะทุกคนจ๋า กินเป็นตาจ่อยเนาะ หือ กินเป็นตาอ้วนจ้ะ <laughs> แต่ผักหลายอยู่คือสิบ่อ้วนดอก อย่าอ้วนเลยบ่อยากอ้วนอะ อืม เป็นคนที่พันอันนี้บ่เป็นเนี่ย พันเส้นหมี่ พันบ่เคย บ่เคยอยู่เลย อืม พริกสามหน่วยตำบ่แตกแต่เผ็ด เผ็ดเสย ใส่น้ำก่อน ฝง คำใหญ่ๆ <laughs> มาเด้อ อุ๊ยใหญ่โพด ใหญ่โพด ที่โชว์นี่บ่ได้สิกินนะจ๊ะทุกคนจ๋า โชว์ซื่อๆ โชว์ให้เบิ่งว่าตีบ่แตก โชว์ให้เบิ่งว่าตำบ่แตกอะนะ <laughs> โอ้ย เผ็ด เหีย ค่ะทุกคนจ๋าจังไดกะปีก็สิขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าบ่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปกว่านี้นะคะเนาะจังไดกะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดการ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆด้วยนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ คลิปคลิปนี้ช่องนี้บ่เคยมีอหย่างที่แบบ perfect เลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ